สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาชมดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเราค่ะนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นส้ม ส้ม two-tone นะคะ อันนี้เป็นบานเย็น two-tone เห็นไหมอ่า แล้วก็มีชมพูหวานหวาน two-tone แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเหลืองนะคะ มีโอโรส มีส้มโอโรสนะคะ มีสีแดง two-tone อู้ยเยอะค่ะนะคะ เยอะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลย อุ้ยอันนี้ก็สวยเนี่ย ดอกใหญ่ด้วยนะคะ เป็นสีแบบโอ้ดูดิ สวย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆรับไปแล้วทำยังไงนะคะ ให้สวยแบบนี้ให้ปลูกแล้วสวยแบบที่บ้านเราปลูกนะคะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะเลย เคล็ดลับมีไม่กี่อย่างค่ะข้อที่หนึ่งเลยสำคัญสุดแดดจัดค่ะนะคะ แดดจัดตั้งแต่ตอนเช้าเช้าแบบนี้นี่ตอนนี้แปดโมงกว่าแดดออกแล้วแดดร้อนแล้วนะคะ แดดจัดตั้งแต่ตอนเช้าไม่มีร่มบังเลยเห็นไหมคะ ข้อที่สองดินระบายน้ำดีค่ะนะคะ เพื่อเวลาเรารดน้ำแล้วเนี่ยดินไม่ขัง ดินระบายน้ำดีน้ำไม่ขังนะคะ แล้วก็ เอ่อข้อที่สามนะคะ ถอนหญ้าค่ะเนี่ย <laughs> ที่เห็นระหว่างทางเดินเนี่ยที่เลี่ยมๆแบบนี้คือถอนหญ้าออกนะคะ เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยเขาอยู่กับหญ้าได้ก็จริง แต่พอเวลาหญ้าที่แข็งแรงมากๆเขาสู้หญ้าไม่ไหวนะเพื่อนๆเขาสู้หญ้าไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันถอนหญ้าให้น้องด้วยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะปัจจัยมีไม่มากค่ะนะคะ แดดจัดดินระบายน้ำดี แล้วก็ช่วยเขาถอนหญ้าด้วยนะนะคะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยเราใช้ปุ๋ยคอกผสมกับดินปลูกไปได้เลยนะคะ ปุ๋ยเนี่ยไม่ได้แบบว่าฟิกว่าจะต้องเป็นปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้อะไรก็ได้ค่ะ ขอแค่มีปุ๋ยใส่ก็ใส่ใส่บางๆใส่บ้างก็ได้ไม่ใส่บ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะสำคัญที่สุดก็คือแดดนะคะ นี่แบบนี้เลย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกิ่งพันธุ์สวยๆจากบ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ กิ่งพันธุ์คุณนายตื่นสายสีสวยๆจากบ้านสวนไม้หัวดอกสวย รับรองค่ะมีเป็นร้อยสีนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยคละสีสามร้อยกิ่ง ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง แต่ถ้าเพื่อนๆพื้นที่น้อยนะคะ สั่งชุดเล็กยี่สิบสีค่ะ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ชุดเล็กยี่สิบสีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ หรือว่าจัดให้ตามงบได้บอกกันมาได้เลยค่ะ ว่าอยากจ่ายกี่บาทนะคะ นี่สวยๆแบบนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ มีเป็นร้อยสีนะคะ ถ้าอยากให้มัดแยกสีให้เรามัดให้สีละสิบกิ่งนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าอยากได้จำนวนสีเยอะๆเนี่ยซื้อแบบคละสีไปเลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นคุณเพื่อนค่ะ นี่ เดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนค่ะนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปตากดอกไม้ละ ชักจะแดดร้อนละ วันนี้ลากันไปก่อน ฝากติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็โทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ นี่โชคดีมีความสุขทุกๆคนเลยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย